ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผมนะ ชื่อเว็บว่าโดมอนนะครับ แต่ชื่อเว็บนี้นะครับโดมอนช็อปหรือเปล่านะ โอเคนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครนะครับ กดมาที่สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็กรอกตามที่เขาให้กรอกเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กรอกแล้วนะครับ แล้วก็กดที่สมัครสมาชิกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็กดโอเคเลยครับผม มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ใส่อีกรอบหนึ่งเลยนะครับโอเคนะครับ พอเราใส่แล้วนะครับเรากดเข้าสู่ระบบเลยนะครับ นี่นะครับสำเร็จแล้วนะครับ กดโอเคแล้วโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้าเว็บแล้วนะครับ ก็เปิดเว็บใหม่ ไอ ดี ไม่จำกัดเติม สองร้อยเครดิตขึ้นไปได้ ไอ ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยล็อก ไอ ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ แล้วก็วิธีการเติมเครดิตนะครับเรากดมาที่เติมเงินนะครับ ก็นี่เลยนะครับ แล้วก็วางซองอั่งเปานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมเครดิตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม คนดูตอนนี้ผมก็ได้ไปเติมเครดิตมาแล้วครับ สองร้อยเครดิตนะครับ ตามที่เขาบอกเลยนะครับ เติม สองร้อย ขึ้นไปล็อก ไอ ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่ม ไอ ดี ไม่มีเกลือนะครับ สุ่มแต่ละครั้งใช้ครั้งละเก้าสิบเก้าเครดิตนะครับ ไปครับผม อุ้ย เสียงดัง ไม่เป็นไร เฮ้ย ได้เพชรว่ะ อ๋อ เพชรหมด ชดเชยสองร้อยเครดิต เฮ้ย คนดู เฮ้ย มันสุ่มไม่ได้แล้วมันจะให้เครดิตคืนเหรอ ไอ้ไดมอนด์งง ไอดีหมดชดเชยสองร้อย สองร้อย เอ้ย สองร้อยเท่าอะไร สอง สองเท่า เฮ้ย คนดูดูดิ เฮ้ย สุ่มได้ทั้งวันนะดิ สุ่มแบบเนี้ย ไปต่อครับผม ไอดีสุดเทพว่ะ เฮ้ย ได้ดีมหาเทพ เฮ้ย แล้วทักหาที่แฟนเพจไหมอ่ะ เฮ้ย คนดูมันไม่ต้องทักหาที่เพจเลยเว้ย คนดู คือมันให้ไอดีมาเลย เนี่ย ผมจะปิดไอดีไว้นะครับ ดูดิ คนดูสำหรับใครที่อยากสุ่มตามนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผม
Panoramic, I love you.
Agora o bicho vai pegar.
Ladies and gentlemen, please welcome I'm D J Lana Remix.
Lana Remix asik.
Ladies and gentlemen, please welcome I'm D J Lana Remix.
Aris Nugraha Remix. D J Aris asik. Sudah biasa.
Pergi, kau masih mau sembunyi, kau masih mau sembunyi. Apa sebenarnya? Saya sendiri yang rasakan. Kau baik sayang, baru nanti luka, baru nanti luka. Sudah biar saya pergi, kau masih mau sembunyi, kau masih mau sembunyi. Apa sebenarnya? Saya sendiri yang rasakan. Kau baik sayang, baru nanti luka, baru nanti luka.
Oke, kembali lagi bersama saya Haris Nugraha Remix.
Haris Nugraha Remix.
Saya ingin kau sayang, karena ku sayang pangoni
Cerita yang dulu. Tolong ingatkan lagi.